สวัสดีค่ะ ชื่อเสาวนีศรีสวัสดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้อมนะคะ บ้านอยู่หลังค่ายจักรพงศ์ปราจีนบุรีค่ะ ศูนย์ เก้า หก สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สอง เก้า ห้า ค่ะ เป็นมีอาชีพ แม่ค้าขายขนมกุ้ยช่ายค่ะ ชื่อร้านป้อมกุ้ยช่ายนะคะ ก็จะวิ่งขายที่นครนายก แล้วก็ปักพีจะมีขายกุ้ยช่ายมีไส้มันม่วง หน่อไม้ มีไส้เผือก ไส้ข้าวเหนียว ไส้มันแก้ว ไส้ข้าวโพด แล้วก็ที่พื้นฐานต้นตำรับเลยก็คือขนมกุ้ยช่ายเลยค่ะ แล้วก็จะมีเสริมก็คือขนมขาหมูปอเปี๊ยะทอด ขนมจีบ หมูเด้งอะค่ะ คือ ศูนย์ เก้า หก สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สอง เก้า ห้า ค่ะ ถ้าสนใจก็ แวะตามกันไปชิมเลยนะคะ ที่แยกประชาเกษมนครนายก แล้วก็ตลาดท่าแดงปากพีค่ะค่ะ แต่ก่อนใช้ รถพ่วงข้างบรรทุกได้น้อย เราก็เลยเข้าไปดูในเพจของสตาร์ซูซูกิ จังหวัด ฉะเชิงเทรา สนใจก็เลย ติดต่อทางบริษัทมา มาลองดูก็โอเค ชอบ และเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลองหันมาดู สามล้อแชมป์ ของบริษัทสตาร์ซูซูกิดูนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ